สวัสดีค่ะ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า อุดหนุนหน่อยนะคะ นี่แหละพี่น้อง รถพุ่มพวง อาชีพรถพุ่มพวงเด้อ บ้านยายจำารองพี่น้องเอ้ย พรุ่งนี้เช้าออกขายตั้งแต่ตี 5 ครึ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ เป็นกำลังใจให้หน่อย ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย หาคอนเทนต์เด้นี่พี่น้อง หาคอนเทนต์ หลายอันหลายอย่างนะคะ หลายอันหลายอย่าง นี่ก็ตะไคร้ อันนั้นฝักอีกาจ้ะ ฝักอีกาตรงนี้ ตะไคร้นะคะ ข้างล่างก็เป็นถั่วฝักยาว หลายอันหลายอย่าง มะเขือเปราะ เขือเปราะ มะเขือยาว บวบเหลี่ยม เขือยาวก็งามงามพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดก็ได้ หาคอนเทนต์เด้พี่น้อง เสียงแอร์มันดัง เสียงแอร์ดังนะคะ ขอโทษด้วย เสียงคอยแอร์ดัง หาคอนเทนต์เด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดก็ได้ แตงร้านแตงกวา มะเขือเปราะ มะเขือยาว ใครอยากกินมาทางนี้นะคะ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วค่ะ ตี 5 ครึ่งออกจากบ้านนะคะพี่น้อง ตี 5 ครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า มีหลายอันหลายอย่างจ้า นี่มะนาวนะคะ มะนาว มะนาวค่ะ รถพุ่มพวงก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง นี่กวางตุ้งสวยๆ นี่ กวางตุ้งพริกขี้หนูสด สวยงามมากเลย พริกหยวกพริกยำ พริกหยวกพริกยำ แล้วก็แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลนะคะ มันเยอะมากเลย มันไม่มีที่มัด อันนี้ชะอมค่ะ นี่ผักบุ้งจีนนะคะ ลองกอง มะขามป้อม ใครอยากกินมะขามป้อมเนี่ย เปรี้ยวๆ หวานๆ นี่ส้มน้ำตาลค่ะ มีขนมจีน มีขิงอ่อน มีหลายหลายอย่างนะคะ มีถั่วฝักยาวจ้า ถั่วฝักยาว ฝักอีกา ฝักลิ้นฟ้านะคะ ขอกำลังใจหน่อยค่ะ แตงโมลูกใหญ่นะคะ แตงโม ถ่ายคลิปกลางคืนเด้อพี่น้องเอ้ย 6 ทุ่มแล้ว บ่ได้นอนอยู่ ยายจำลอง ทำผักเสร็จก็มาถ่ายคลิป อยู่ทางในก็มี ขอกำลังใจจากเพื่อนๆ เด้อพี่น้องเอ้ย รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไกลๆ ก็เป็นฟักทอง มะม่วงเปรี้ยว เบิ่งมะม่วงเปรี้ยวพี่น้อง ใครอยากกินมะม่วงเปรี้ยว มีฟักทอง มะละกอ มันแก้ว มันไข่ มะม่วงเปรี้ยว น้ำดอกไม้นะคะ อ่อนๆ แซ่บหลาย แซ่บหลาย น้ำลายไหลพี่น้อง ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า พรุ่งนี้เช้าตี 5 ครึ่งออกจากบ้านพี่น้อง ตี 5 ครึ่งออกจากบ้านเด้อ รถพุ่มพวง นอนอิ่มบ่อิ่มก็แล้วแต่ละบาดนี้ ฟ้าวนอนฟ้าวหลับให้ได้ 5 ชั่วโมงพี่น้อง บ่ซั้นมันสิหมุน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่